เบสคำสิงห์แคปชั่นเด็ด นอกจากมีนา หนูก็อยากมีพี่ฮิวล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ไปเที่ยวพักผ่อนและทำคอนเทนต์ให้กับแฟนคลับได้ดูณประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้สาวเบสก็ยังอยู่โตเกียว โดยต้องบอกเลยว่าแฟชั่นแต่ละลุคของสาวเบสดูสวยหรูดูแพงอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าของทาง Dior หรือว่าที่คาดผมแจ็คเก็ตต่างๆ สาวเบสก็ใส่แบรนด์หรูทั้งหมด ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าสาวเบสได้ถ่ายภาพออกมาได้ดูสวยและมีสไตล์อย่างมากเลยทีเดียว ขณะเดินข้ามถนน พร้อมกันนี้ยังให้แคปชั่นเด็ดว่านอกจากมีนา หนูก็อยากมีพี่ เฮ้ย ข้ามถนนดีกว่า แหม่แม่แม่สาวเบสขา อยากมีพี่นี่พี่คนไหนกันแน่ เพราะดูทะเลนแบบนี้น่าจะมีพี่ๆมาจีบเยอะนะคะสาวเบสทำเอางานนี้แฟนคลับก็พากันลุ้นว่าหนุ่มคนไหนหน้าที่กำลังมาจีบสาวเบสอยู่ แต่สุดท้ายก็ยังคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าไม่อยากให้สาวเบสไปคบกับใครเลย อยากให้ทำงานปังๆก่อน และรอให้สาวเบสจบปริญญาโทอายุ ยี่สิบห้า ก่อนค่อยมีแฟนก็ไม่สายค่ะสาวเบสขาสวยๆปังๆแบบสาวเบสยังไงก็รอถึงตอนนั้นได้อย่างแน่นอน เพราะตอนนี้สาวเบสก็เป็นการคุยๆไปก่อน แต่อย่าเพิ่งเปิดตัวก็พอค่ะสาวเบสขาขอให้สาวเบสเที่ยวพักผ่อนอย่างสนุกสนาน และกลับมารับความปังที่ประเทศไทยต่อนะคะ ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ